สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่หน้าร้านลูกชิ้น3บาท ลูกชิ้นหมูทำอะไรก็อร่อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทอดอยู่เลยนี่ ดูน้ำมันครับ น้ำมันนี่ใส่กิ้งกันเลยทีเดียว คลิปแรกรู้สึกว่าทะลุแสนวิวไปแล้วนะครับกับร้านลูกชิ้น3บาท มี FC ก็ถามว่ารับลูกชิ้นมาจากไหนพอจะบอกได้ไหม
อ๋อลูกชิ้นเป็นโรงงานของพี่ชาย
อ๋อเป็นโรงงานของพี่ชายเราเอง
ใช่
แล้ว มีเบอร์โทรติดต่อไหม
เบอร์โทรติดต่อต้องติดต่อทางผมอะถ้าจะขายในชลบุรีอะพี่
ขอเบอร์ด้วยบอกเบอร์เข้าไปเลย
098ครับ278 1246
โอเค ใครต้องการจะมีอาชีพก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลย วันนี้คิดว่าสักกี่โลครับ
วันนี้ไม่น่าจะเยอะพี่เพราะว่า
เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าดูกรมอุตุเขาบอกว่าฝนตก
อ๋อ
เราก็เลยไม่กล้ามาเยอะ
เราก็เลยไม่เอามาเยอะ
เพราะว่าถ้ามันไม่หมดพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้ผมไม่ได้
ครับครับ นี่นะครับ พอจะคร่าวๆได้ไหมสักประมาณกี่โลได้
วันนี้ 40ไส้กรอก25เป็น65 75 85 85โล
โอ้โห
รวมหมูยอนะ
ขนาดว่าน้อยแล้วนะครับ85โลเนาะ
วันนี้ลูกชิ้น40ไส้กรอก25แล้วก็ปูอัด10แล้วก็หมูยอ5 เต้าหู้ปลา10
ครับ สำหรับใครที่ชมคลิปอยู่ต้องการติดต่อลูกชิ้นนำไปขายก็ ทักได้ที่เบอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ใต้คำอธิบาย
FC จะไม่เข้าใจเปิดปากดูก็ได้นะเดี๋ยวหาว่า
ร้านเนี่ยทีเด็ดเลยคือ เรื่องน้ำมันนี่แหละครับน้ำมันก็ใสจริงๆ ถ้าคลิปไหนที่ผมอาจจะใช้คำผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ลูกค้าก็ แวะเวียนกันมาไม่ขาดสาย นี่
ลงได้แล้วจ้าเลือกได้เลย
พิกัดก็อยู่ใกล้ๆกับร้านนิดยำสดนะครับ
ลงได้นะครับ
อยู่ในโดมตลาดนินจาอมตะ
หมูน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ละ3 บาท3 บาทเลยจ้ะ
ดูนะครับนี่ อันนี้จะเป็น
ลูก
หมูยอ
รสเด็ดไม้ละ3บาท
ปูอัด ลูกชิ้นหมู ไส้กรอก
ลูกชิ้นหมูน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ละ3บาท3บาทเลยจ้ะ ลูกชิ้นหมู
ขอยืนมุมนี้แล้วกันเนาะจะได้ไม่เกะกะร้านเขา
ไม้ละ3บาท3บาทเลยจ้ะ
อ๋อตอนนี้คุณแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ใช่ครับ
คุณพ่อทำงานไปก็ดูคุณลูกไปนะครับ กำลังใจชั้นดีเลย ที่ยอมเหนื่อยทุกวันนี้ก็เพราะลูกนี่แหละครับเนาะ
แฝดนี่แหละ
ลูกแฝดด้วย
ใช่พี่
เข้าเรียนแล้วเนาะ
ยังครับ
อ๋อ
ปีหน้านะ
ปีหน้า นี่นะครับ มาตลาดนินจาอมตะก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ร้านลูกชิ้น3 บาท นี่
ครับพี่
ทอดกันไม่ทันเลยทีเดียว
เปลี่ยนได้จ้า ได้รวมได้เลย อันนี้เจ้าของร้านเขาไม่ได้มามันก็เลยจะแบบ วุ่นวุ่น ถ้าแฟนอยู่แฟนเขาจะเร็ว
แต่ส่วนมากพักนี้ก็ไม่ค่อยได้มาใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องเลี้ยงลูกแฝดอยู่บ้านเนาะ ขายไม่ดีไม่ดีก็80 กว่าโลนะครับโอ้โห
เอาแค่มันหมดนะครับพี่ไม่อยากให้มันเหลือ
คือสดใหม่วันต่อวันแน่นอนว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่พี่
แล้วก็วัตถุดิบ
อย่างลูกชิ้นเนี่ยผมก็วิ่งเอาทุกวัน เราขายได้
เนี่ยครับเขาจะมีถังแช่อยู่วัตถุดิบ นี่
เท่าไหร่ดีครับ รวมได้
นอกจากลูกชิ้นแล้วทางร้านก็จะมี ขนมจีบจัมโบ้ขายด้วยนะครับ
ลูกชิ้นหมูน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ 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 ลูกชิ้นหมูน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ
นี่นะครับ
ลูกชิ้นหมูน้ำจิ้มรสเด็ด
ทอดกันแบบไม่อมน้ำมันเลยนะ
รสเด็ดไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ ไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ
แล้วมีโครงการจะขายแฟรนไชส์ไหม
แฟรนไชส์แบบนี้มันไม่มีอะพี่แต่ว่าถ้าแบบ ลูกค้าจะซื้อลูกชิ้นอะไรเงี้ยเราขาย
โอเค
3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ
เพราะว่าลูกชิ้น
ไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ
แต่อย่างของพวกนี้ก็ซื้อได้ตามท้องตลาดพี่
ลูกชิ้นหมูน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ
นี่นะครับ
3 บาทเลยจ้ะ
ดูก่อนได้ครับ ไปไหนดีดูก่อนได้เลย
ลูกชิ้นหมูน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ
หมูยอจ้ะ
ไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ
ใครที่ยังไม่เคยมาเดินเที่ยวตลาดนินจาอมตะเนี่ยแนะนำนะครับ ที่นี่มีของกินมีเสื้อผ้า มี หลากหลายสินค้าเลยครับอธิบายไม่ถูก คือเยอะมากจริงๆ แล้วก็ ตลาดกำลังบูมเลยนะครับช่วงนี้ คนมาเดินกันเยอะมากๆ ท่านใดที่อยากเห็นว่า ขายลูกชิ้นวันละ80เป็น100โลเนี่ย เขาขายกันดีขนาดไหนเนี่ย มาชมกันได้เลยนะครับ ดูฮะ ลูกค้ามาลุมๆทอดกันไม่ทันเลยนะครับ มาเติมอีกแล้วครับ อันนี้คือลูกชิ้นหมู ขายกันแบบ จับต้องได้เนาะราคา3 บาทนี่ไม่ใช่ลูกชิ้นแบบถูกๆนะครับ ลูกชิ้นหมูล้วนเลยทีเดียว เดี๋ยวบางท่านอาจจะแย้งว่า ต้องมีแป้งมั่งละ ซึ่งแน่นอนครับ ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
มีครับพี่
แต่ไม่เยอะ
ใช่ เพราะว่ามันยังไงมันก็ต้องมีอะพี่ไม่งั้นมันปั้นแล้วมันไม่เป็นตัว
ครับ โอ้โห ลูกค้ามาเป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับนี่ ร้านเขาขายดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าผมมาถ่ายแล้วร้านก็ถึงขายดีนะ ขายดิบขายดีอยู่แล้วแค่คิดดูกัน ก็คิดดูกันแล้วกันครับ บางวันเนี่ยขายกันถึง100 โลทีเดียว ก็โอเคครับ ฝากกันไว้หนึ่งร้านนะครับกับ ลูกชิ้น3 บาทพิกัดก็อยู่ภายในโดม ตลาดนินจาอมตะ ส่วนใครต้องการติดต่อ จะนำลูกชิ้นไปจำหน่าย ก็เดี๋ยวโทรติดต่อได้ทางเบอร์โทรที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไม้ละ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ 3 บาท 3 บาทเลยจ้ะ